ข้อที่ 8 อ่านก่อน The rose, one of the most beautiful of all flowers, is a symbol of fragrance and lovely. ประโยคนี้ยาวจังเลยนะครับ ค่อยๆไปดู ไม่ต้องรีบร้อนนะ ไม่ต้องรีบร้อน เราเห็นอย่างนี้นะครับ เราเห็นอย่างนี้ เราจะทำยังไงดี ให้คำตอบไหม อันดับแรกนะครับ หาประธานก่อน ประธานคือ the rose คือดอกกุหลาบ เนี่ยเราได้แล้ว ประธาน คือ the rose แปลว่าดอกกุหลาบ แล้วมันก็มีคอมมาอย่างนี้ มีคอมมาอย่างนี้ก็คือไอ้ตัวเนี้ย อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามันขยายอะส่วนขยาย ไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคก็ได้ ประโยคก็คือมีอะไรประธาน บวกกริยา ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นกันไม่ต้องเป็นประโยค เป็นแค่ ไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคนะ เป็นแค่กลุ่มคำอะหนึ่งคำสองคำสามคำสี่คำห้าคำหกคำเนี่ยเขาเรียกกลุ่มคำครูก็นับอย่างนี้ไปเลยนะครับจริงมันมีมากกว่านี้นับทีละคำนะแต่ให้เห็น จากนั้นกริยาคือตัวนี้คือ is เป็นอยู่คืองั้น is เนี่ยมันจะต้องใช้กับประธานแค่หนึ่งจำนวนนะตัวนี้ก็คือ the rose กุหลาบเพราะมันไม่ได้เติม s เนาะมันหมายถึงว่า 1จำนวนฉะนั้นตรงนี้ใช้ข้าม มันต้องกระโดดข้าม กระโดดข้ามไอตัวคอมมาเนี่ย ไม่งงนะ กระโดดข้าม ค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อันนี้เราได้ประธานแล้วนะครับ มันมีคอมมาอย่างนี้ มีคอมมาอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันขยายธรรมดาอย่าไปสนใจ แสดงว่าประธานก็กระโดดข้ามไปหากริยาคือ is นะมันกระโดดข้ามไม่งงนะ เพราะมันมีคอมมาอย่างเงี้ยเห็นปะอย่างเงี้ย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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็กระโดดข้ามไปที่ is ก็คือ1อันแสดงว่ากุหลาบเนี่ยมี1อันใช้ is ถูกถูกนะถูกแล้ว ไม่ผิดอะไรนะ ไม่ผิดอะไร อันนี้เคลียร์นะ ไม่ผิดอะไรนะ เพราะกุหลาบมีหมายถึงดอกเดียวนะครับ หรือเผ่าพงเดียวกลุ่มเดียว เอามาดูตรงนี้ ก้อนเนี่ยไอ้ก้อนเนี่ยที่มันมีคอมมาเนี่ยไอ้ก้อนเนี่ย นะครับ ที่มันมีคอมมาเนี่ย มันเป็นแค่ขยายอะเนี่ยที่มีคอมมาเนี่ย แสดงว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องการขยายกุหลาบ นะครับ อังกฤษถ้ามี one of อย่างนี้ one of อย่างนี้อย่างนี้ มันจะแปลว่าหนึ่ง จาก ปกติอันนี้นะครับปกติอันนี้มันจะแปลว่าของเนาะแต่ตรงนี้ถ้ามี one กับ of มันจะแปลว่าหนึ่งจาก คำที่ตามหลังไอ้ one of ตรงนี้ต้องเป็นเติม s ต้องเติม s ต้องเติม s ฉะนั้นหนึ่ง จากนักเรียนหลายหลายคนเห็นไหมหนึ่งจากนักเรียนหลายหลายคนคือถ้ามี one of ข้างหลังเนี่ยต้องเติม s เห็นป่ะ ทีนี้ไปย้อนดูข้างบน ย้อนดูข้างบน นะครับเราก็ไปย้อนดูข้างบน one of 1จาก และตรงเนี้ยมันจะเติม s เห็นป่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่สอดคล้องเนี่ยผิดเลยนะครับ แปลว่ากุหลาบเนี่ยเป็นหนึ่งจากดอกไม้หลายๆดอกนะครับที่ the most beautiful สวยงามที่สุด of all จากดอกไม้ทั้งหมด of all คือจากทั้งหมดนะครับ is เราไปแล้ว นะครับไม่งงนะ ไม่งงนะไม่งงนะ แสดงว่ามันเป็น is symbol of สัญลักษณ์ของ สัญลักษณ์ของจำไม่ดีถ้ามี of อย่างที่กูบอกหลายครั้งแล้ว มันจะต้อง ซ้ายนามขวานามเป็นปะซ้ายนามขวานาม นามก็คือคนสัตว์สิ่งของสถานที่คนสัตว์สิ่งของสถานที่ หรือนามเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เติมคำว่าการหรือความก็ได้ เติมการ หรือความ ก็ได้ ความดีความเลวความชั่ว ความชอบความรักความเกลียดความชัง อย่างเงี้ยไม่งงนะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราได้ of แล้วนะ symbol คือสัญลักษณ์เป็นนามแน่นะครับ เพราะมันมีหลายอันก็ได้หนึ่งอันก็ได้มันนับได้อะ แต่นี้นามมันจะลงท้ายด้วย ance fragrance แปลว่าความหอม เนี่ยมันจะแปลว่าความ fragrance รวมแล้วแปลว่าความหอม and ซ้ายกับขวาต้องเหมือนกัน ถ้าตรงเนี้ยนาม ไอเนี้ยก็ต้องเป็นนาม เป็น verb ตรงนี้ก็ต้องเป็น verb มันจะเหมือนกัน มันต้องเหมือนกัน ไม่งั้นมันผิดเลยนะครับ อันนี้ต้องระวัง เข้าใจปะ ไม่งั้นมันผิด <coughs> ตรงนี้ off อยู่อย่างนี้ off อย่างนี้ แต่ว่าตรงนี้เป็นนาม ตรงนี้เป็นนาม อย่างนี้ นะครับ เป็นนาม แล้วก็เป็นนาม อย่างนี้ ตรงเนี้ยเป็นนาม ance แล้ว แต่ ly ไม่ใช่นาม ly เป็น adverb ยกตัวอย่างเช่น she runs quickly ตัวเนี้ยมันเรียกว่า adverb ใช้ขยายกิริยา ให้กริยามีชีวิตยกอย่างเช่นเธอวิ่ง ly แปลว่าอย่าง เธอวิ่งอย่างรวดเร็ว เธอวิ่งอย่างรวดเร็ว ตัวนี้เป็น adverb ไม่ใช่นาม ฉะนั้นเราต้องแก้ข้อ D เนี่ยให้เป็นคำนาม <coughs> ต้องแก้ข้อ D ให้เป็นคำนาม <coughs> ไม่งั้นผิดนะ เห็นป่ะตัวนี้เป็นนามและ ance ตัวนี้ก็ต้องตัด ตัวนี้เอาต้องตัด วิธีแก้เป็นคำนามทำอย่างไร ตัด y เป็น i และเติม ne double s นี่ไง loveliness เนี่ยคำเต็มมันจะเป็นอย่างนี้ แปลว่าความรัก เนี่ยแก้อย่างเงี้ยแค่นั้นเอง นะครับเนี่ย loveliness เห็นปะ นะครับเนี่ยตัวนี้ The rose ดอกกุหลาบ one of หนึ่งจาก of all flower ก็คือดอกไม้ทั้งหมด ที่ the most beautiful สวยที่สุด เป็น นะครับ a symbol of เป็นสัญลักษณ์ของ fragrance ความหอม and loveliness และความรัก เดี๋ยวไปดูข้อ 9 ข้อ 10 ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ